จับมือด้วย
นี่ตอนนี้ Beerusan กับคุณนายแม่ก็เดินที่ถนนอะไร
อองออง อะไรวะ
ถนน Champs-Élysées
Champs-Élysées
Champs-Élysées เพราะมันมี
ช่อง
S ด้วยคือถนน Champs-Élysées ก็คือเป็นถนนที่แบบว่า ขายพวกแล้วเราไฟแดงข้ามมาเลย ถนนที่ขายของพวก แบรนด์เนมต่างๆย่านช้อปปิ้งแต่ว่าเราไม่ต้องซื้อก็ได้เราก็มาเดินเฉิดฉายเฉยๆนะครับ ถนนนี้เขาก็บอกว่าเป็นถนนต้นแบบของถนนราชดำเนินนั่นเอง เพราะถนนราชดำเนินก็คือเนี่ยเขายกแบบจากถนน Champs-Élysées ไปดูถนนแล้วกันอย่ามาดูหน้า Beerusan เลยอะ ตอนนี้ก็เข้าโหมดความปลอดภัยสูงสุดเหมือนกัน
เมื่อกี้ก็โดน
เนี่ยอันนี้ก็มีรถยนต์ เรโนมีอุ้ยฮาเกนดาสเนี่ยไอติมก็น่ากินเนี่ยต้องมากิน
เฮ้ยสาวจะตายชัก
ยิ่งหนาวยิ่งต้องกินไอติมแล้วก็มี ตอนนี้แสงสียามค่ำคืนเราก็เลยเดินเล่นไปเรื่อยๆ แบบไร้จุดหมาย Beerusan เคยฝันนะตอนเด็กๆว่าเรานะต้องมากิน กาแฟที่ริมถนนของ Champs-Élysées ให้ได้ต้องริมถนนด้วยนะแต่ว่าตั้งแต่ Beerusan ไม่กินกาแฟเดี๋ยว Beerusan ก็กินโกโก้แทนแล้วกัน เดี๋ยวหาดูว่ามีร้านโกโก้ไหมเราจะได้มานั่งจิบโกโก้กันริมถนน Champs-Élysées นี่มีร้านทอมมี่ฮิลฟิกเกอร์ตรงนี้ด้วย แล้วก็บอกว่ามันจะมีร้าน ลาดูเล่นะครับร้านลาดูเล่คือเป็นร้านที่ขาย อะไรนะมาการองที่อร่อยมากเป็นร้านแรกๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องไปชิมกันเราไม่เชื่อเราต้องพิสูจน์ แต่ว่าเรามาวันอาทิตย์ใช่ไหมตอนคืนมันก็จะปิดเยอะบ้างแต่ว่าก็ ดูๆกันแหละ
ไม่มาก็ไม่รู้มา
ให้ซื้อทุกร้านก็ไม่ไหว แพงเหลือเกิน ฝั่งนู้นก็มี สีสันสวยสดงดงาม นี่ไงเราเจอร้านขาย ริมถนนแล้วเดี๋ยวเราต้องมากินให้ได้ เดี๋ยวไปดูก่อนซิมีอะไรบ้าง
ลา
นี่ไงเราก็มาถึงร้านนี้แล้วลาดูเล่ปารีสนะครับนี่ร้านลาดูเล่ร้านนี้นะต้องซื้อให้ได้เลยนะมาการองอร่อยมากๆหรือเปล่าไม่รู้
ต้นตำรับ
เดี๋ยวเราต้องไปดูกัน นี่ดูหน้าร้านนะครับ หน้าร้านตกแต่งแบบว่าสไตล์หรูสวยงามมาก มาการองทำสีสวยมากดูสีสีชมพูสีเขียวสีอะไรเงี้ย ร้านลาดูเล่นี่ต้องซื้อให้ได้ โนแม่เราเข้าไปข้างในกัน เข้ามาในร้าน เข้ามาในร้าน
ฝากเป้
หูยน่ากินทุกอย่างเลยอะดูดิ อุ้ยเค้กช็อกโกแลตก็น่ากิน เรากินเลย เค้กช็อกโกแลตมาการองใช่ไหม เท่าไหร่เนี่ย
แม่ไม่ใส่แดงๆ
หูยน่ากินมากๆตรงนี้มาดิ เข้าแถวกันยาวมากเลยเนี่ย นี่เลยคุณนายแม่กำลังยืนรอคิวต่อครับจะเข้าไปนั่งในร้านต้องต่อคิวนะครับแต่วันนี้คิวไม่ยาวประมาณ 3-4 คนนะครับ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องมา ต่อคิวอีกยาวเลยเพื่อจะซื้อของนะครับ แต่ว่าก็ต่อไหนๆมาแล้วต้องต่อ ต้องกินให้ได้ ดูสไตล์ตกแต่งในร้านสิแบบโอ้โห สไตล์ประมาณอียิปต์โบราณยังไงก็ไม่รู้ อันนี้แล้วก็มีช็อกโกแลตขายด้วยนะครับ แต่อันเนี้ยก็คือ Beerusan ไม่ได้ใส่ใจอะไรเท่าไหร่หรอกมันไม่ใช่ของเด่นของที่นี่ มาที่นี่แล้วต้องกินมาการองให้ได้ นี่แล้วมีด้วยมีเมอแรงด้วยอันนี้เมอแรง แล้วฝั่งนู้นก็เป็นพวกขนมเบเกอรี่นะครับแต่ว่าอันนี้ก็ไม่ใส่ใจเหมือนกัน ที่เราใส่ใจนั้นอยู่ฝั่งนู้นเลยนู่น เนี่ยที่เขากำลังหยิบกันอยู่เนี่ย โอ้ยเป็นเด็กแจกฟรี นี่อันนี้ก็มีร้านจระเข้นะครับลาคอสเต้ ฝั่งนู้นเหรอฝั่งนู้นมี เจซาร่าด้วยมาร์คแอนด์สเปนเซอร์ แล้วนี่เลย ร้านหลุยส์วิตตอง อยู่ตรงนี้เลย ปิดหรือยังไม่รู้ เดี๋ยวไปเดินดูกัน โอ้โหดูโฆษณานี้สิ นางแบบชีไม่ใส่เสื้อด้วยแหละ แต่ข้างล่างแกใส่ นี่คุณนายแม่เฉิดฉายอยู่บนถนน Champs-Élysées กำลังข้ามถนนเอาไฟแดงแล้ว ไฟแดงแล้ว เราได้ข้ามถนน Champs-Élysées แล้ว เดินมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็มา ช้อปปิ้งกันต่อ ช้อปปิ้งแบบ Window Shopping คือว่าดูแต่ตามืออย่าต้อง เพราะว่ากระเป๋าจะพัง
ร้านปิดแล้ว
โชคดีมากที่มากลางคืนเพราะว่าร้านมันปิด แต่ว่าคุณนายแม่บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาใหม่ คุณนายแม่อยากจะเข้าร้านหลุยมากๆนี่ครับร้านนี้ก็เป็นร้านที่ Beerusan พาคุณนายแม่มากินวันเกิดนะครับ กินตับห่าน อ่านไม่ออกกันชื่อร้านอะไรภาษาฝรั่งเศสอร่อยมาก อันนี้นะครับคุณนายแม่นะครับ Beerusan ก็สั่งนี้ให้คุณนายแม่กินนะครับอันนี้คือ ตับห่านนั่นเองก็คือฟัวกรานะครับ นี่ก็คือฟัวกรา ก้อนเป็นๆโรยด้วยซอสเลยมันก็บอกว่ากินฟัวกรากับเนี่ยกับขนมปังด้านข้างนะครับ ส่วน Beerusan สั่งเป็น main course เป็น starter กับ main course ครับอันแรกก็เป็นซีซ่าสลัดก่อนนะครับนี่ซีซ่าสลัด กับขนมปัง คุณนายแม่ลองกินให้ดูซิรสชาติเป็นยังไง Beerusan ไม่เคยกินเหมือนกัน ตับห่าน นี่เลย มันต้องจิ้มจิ้มหน่อยๆคลุกเกลือนิดๆ
เกลือนิดนิด
แล้วก็
ไทยหน่อยหน่อย
แล้วก็ ปาดด้วยน้ำดำๆนิดหน่อย อันนั้นหน่อยเกินไปไหมนะอ่ะ เนี่ยลองชิมซิรสชาติเป็นไง
ได้ใจนะ
รสชาติเป็นไงเหมือนตับ
อร่อยมาก
ไหม รสชาติคล้ายๆอะไร
ชีส
เหมือนชีสเหรอ ไหนตัดให้ Beerusan ชิมสัก ติ่งหนึ่งซิ
แค่นี้ก่อน
แค่นั้นพอ วางไว้เดี๋ยวจิ้มเอง
อันนี้จิ้มเองนะ
วางไว้เดี๋ยวจิ้มเอง
เอาซ่อมมาจิ้มเอง อร่อยแต่ได้รส
ไหน Beerusan ลองชิมซิ
ได้ตับนี่กินทุกอย่าง พริกไทยเยอะๆก็จะอร่อย
ลองชิมซิอ่ะ นะ รสชาติมันใช้ได้มากๆเลยนะ จริงๆ
พริกไทยเจอเยอะ
ตอนแรกอ่ะนึกว่ามันจะต้องเป็นแบบว่า ตับเลยนะเพราะว่า Beerusan ไม่กินตับใช่ป่ะตับอันเนี้ยอร่อยแล้วก็แบบที่นายแม่ว่าเลยคือว่ามันคล้ายๆชีส อร่อยอร่อยอันนี้อร่อยโอเค Beerusan กินได้ เขากินขนมปังนี้ด้วยนะ
Beerusan อะมักจะ Beerusan อะมักจะกินได้ประเภทของแปลกๆแล้วแพง
ไม่แต่อันนี้มันอร่อยจริงๆคล้ายๆชีสแต่ก็มีกลิ่นอายของตับอยู่นิดนึงกินกับขนมปังด้วย
ๆฮะ
กินกับขนมปัง นี่พิเศษเลยเนี่ยพาคุณนายแม่มาเลี้ยงวันเกิดนะเนี่ยกินตับห่านเนี่ย
ขนมปังต้องปิ้งอย่างนี้เผา ไม่ให้ปิ้งเผา
อ่ะกินไปพร้อมกันสิ อร่อยไหมนะ ดีไหมหาวันเกิดจะมีมาอีกจะมีมาอีกลองดูซีซ่าสลัดกันนะว่ามันอร่อยไหม อร่อยมาก
ฮะ
มีเนยด้วยอ่ะเนยแบบ เป็นพาร์เมซอนชีสนะแล้วก็ เป็นแผ่นๆอย่างนี้เลยอ่ะ มันอร่อยอร่อย
อร่อยจริง
อร่อยมากอร่อยมาก
เรากินแม่ใส่สลัดดิ
ชอบมากๆ
กินเด็ก
หยุดไม่ได้เลยอ่ะ เข้าปากหยุดไม่ได้จริงๆเลยอ่ะ
ดูของเต้ที่จำได้
ว่า
ทานครั้งแรกเลยอ่ะของโรงแรมเอราวัณตอนคุณยายอยู่
โฟกาเนี่ยเหรอ
คุณแม่อยู่ แล้วตอนนั้นไม่เคยทานตับเลยแล้วติดใจมาก นึกมาได้เออมาฝรั่งเศสต้องทาน
ใช่
เพราะว่าที่โรงแรมเอราวัณก็มาจากห้องอาหาร ลาคา
เพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นของฝรั่งเศสจริงๆ
เป็น ห้องอาหารฝรั่งเศส ใช่
ต้องกิน
มันเป็นห้องอาหารลาคาฟของโรงแรมเอราวัณซึ่งเดี๋ยวนี้เอราวัณไม่มีแล้ว
มากินดิ เป็นไงถูกใจไหมอาหาร
แต่มากตามเล่ม
แล้วขนมปัง
ปัง
อร่อยอร่อยสุดๆดูสิ
อร่อย
ให้ดูใกล้ๆเลยว่าตับห่านมันเป็นอย่างนี้ Beerusan ก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันว่ามันเป็นยังไงนี่อันนี้คือใกล้
ทานเข้าไปคำแรกก็ฟื้นเลย
ๆฟื้นเลย
ตาหูสว่าง
ชิ้นเนี้ยเท่าไหร่ไปไหม20 ยูโร
ฮะ
ชิ้นเดียว เอาอันนี้ก็คือ main course ของคุณนายแม่นะครับก็คือเป็นเนื้อสเต็กนะครับ เอาแบบ medium rare นะครับแล้วก็ผสมด้วย French fry เดี๋ยวมาดูด้วย French fry จริงๆ French fry มันจะเป็นยังไง French จริงๆแล้วของ Beerusan ก็สั่ง
นี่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 
เป็นปลาแซลมอนนะครับ รสชาติเป็นไง
มีมันฝรั่งเยอะกว่าไอ้ที่แท่งเล็กๆจนเท่าบ้านเรา
ไอ้นั่นมันไม่ใช่ French fry
ไอ้เรียกอะไร
fry
ฮะ
เฉยๆ fry
ไฟเหรอ
ใช่
แล้วอะไรมาไฟ
มันฝรั่งอันนี้มัน French ที่แปลว่าฝรั่งเศสไง French fry fry แบบฝรั่งเศส อันนี้ลองกินซิลองกิน เนื้อซิรสชาติเป็นอย่างไรบ้าง นี่ก็มีจิ้มนี้ด้วยนะ เป็นไง
โออิชิเด
นุ่มมะ
เนื้อนุ่ม สุกมาเลยอ่ะไม่ medium rare medium เลยนี่ดู
นั่นแหละดีละ
เพราะจริงๆแล้วเราชอบ medium rare
ก็จะมี medium rare
สุกสุก ดิบ
อืม กินปะถ้าเป็นไงอาหารมื้อนี้อร่อยไหม
อร่อย นี่ไอ้น้ำจิ้มสเต็กเขาอะเรียกอะไรไม่รู้อร่อย
เปรี้ยวๆ
เปรี้ยวๆแก้เลี่ยนดีมากๆ
แต่ว่าคุณแม่ไม่ยอมกินเฟรนช์ฟรายหมดตัวแหละก็เลยขอขับ
แต่โอ้ขอกลับแต่อยากกินอ่ะแต่เนื้อนะแม่ชอบติดมันอ่ะ นี่ไม่ติดมันแล้วพอดีเขาแบบว่ามีเดียมมีเดียมจริงๆเนี่ยเบียร์สั่งมีเดียม
แต่เนื้อไม่ติดมันอย่างเงี้ย Beerusan ก็ชอบ
ที่จริงอ่ะแม่อยากได้แร
Beerusan ก็ชอบแบบนี้มากๆอร่อยดี
ขายเบียร์วิวสักกินหมด
ใช่ ครึ่งหนึ่งเลย
เราไม่ต้อง
ค่าเสียหายทั้งหมดนะครับก็นี่เลย73ยูโรนะครับ นี่นะครับอันนี้ Beerusan ก็พักโรงแรมอันนี้นะครับนี่ ชื่อโรงแรมว่าอะไร
นี่ไง
ไม่ใช่โรงแรมเนี่ย Hotel บริลแชมอะไรก็ไม่รู้
นี่ World Hotel
อ่านไม่ออกเพราะเป็นภาษาฝรั่งเศส นี่
นี่ห้องอะไรนะ
มีล็อบบี้ตรงนี้ด้วย
ถ่ายแม่หน่อยสิแม่นั่ง
ไหนถ่าย นี่ Beerusan ซื้อมาการอง ร้านลาดูเล่นะครับอันนี้ซื้อมาเป็นของฝากเขา ดูสิโทษมีอะไรบ้างเป็นของฝากเขานี่ดูสิ
ครบชิ้นหน่อย
มันช่างน่ากินอันนี้เป็น6ชิ้นนะ อันนี้ไปฝากเจียยากับฝากเจียน ต้องบริโภคก่อนวันที่ ซื้อวันที่17หอมเชียร์ แล้วก็ ส่วนนี้ Beerusan ซื้อกินเอง
กับฝากแม่โบ
แล้วก็นี่อีก อันนี้ Beerusan ก็ ซื้อมาเป็นทรัฟเฟิลนะครับทรัฟเฟิลนี่มันเป็นช็อกโกแลตปั้นเป็นรูปกลมๆแล้วก็เคลือบนู่นเคลือบนี่แหละ อันนี้ Beerusan ก็ซื้อกินเองเหมือนกัน เพราะว่า Beerusan เป็น chocolate lover หรือเป็น chocoholic นั่นเอง ชอบมากชอบมาก วันนี้นะครับตอนนี้ Beerusan ก็กำลังอยู่ที่ถนน Champs-Élysées อยู่นะครับ วันนี้ได้ทำตามความฝันสักทีหนึ่งคือว่าได้มานั่งจิบกาแฟแต่ Beerusan ไม่กินกาแฟนะ Beerusan ก็เลยสั่งช็อกโกแลตร้อนละกัน ก็ได้มานั่ง จิบช็อกโกแลตร้อนนะครับที่ริมถนน Champs-Élysées นี่เห็นไหมนี่คือถนน Champs-Élysées นะแล้วก็มีเป็นหลังคายื่นออกมาแล้วต้องกินบนถนนด้วยนะนี่เราได้กินบนถนนแล้ว ชื่อร้านอะไรก็ไม่รู้ ร้านยูนิเซ็กนะครับนี่ร้านยูนิเซ็กนะครับ แล้วก็คุณนายแม่ก็ Beerusan ก็สั่งคาปูชิโน่ลาเต้คาราเมลให้คุณนายแม่ทานนะครับส่วน Beerusan ก็ hot chocolate แล้วก็สั่งครัวซองนะครับมาญี่ปุ่นมาฝรั่งเศสนะครับกินแบบว่า ขนมปังฝรั่งเศสนิดนึงก็ครัวซองนะครับแล้วก็สั่งอะไรก็ไม่รู้เป็น ขนมปังน่ะแล้วก็มีลูกเกดมีครีมมีแยมอะไรเงี้ยเดี๋ยวไปดูกัน นี่อาหารมาแล้วคุณนายแม่ ของคุณนายแม่ก็คือลาเต้คาราเมลนะครับดูซิมันน่ากินขนาดไหนเนี่ยข้างล่างแบบว่ามีคาราเมลแบบโอ้โหอย่างนี้เลยนะแล้วเป็นแบบร้อนอุ้ยดูเขาแยกสามชั้นด้วยอะ สีสันสดใสสวยงามเพราะมันร้อนนะอันนี้ แล้วก็อันนี้คือช็อกโกแลตของ Beerusan นะครับนี่ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตโต แล้วก็นี่เป็นครัวซองกับไอ้ขนมปังที่ Beerusan บอกว่ามันมีลูกเกดอะไรเมื่อกี้ด้วยนะนี่ ค่าเสียหายของมื้อนี้นะครับ ก็18 ยูโร
นี่ โอ้โหเนี่ยครัวซองดูสิ
ไหน
หยิบออกมาแล้วฉีกมาเนี่ยเหมือนปาท่องโก๋เมืองไทยเลยโอ้โหอร่อยอย่างเงี้ยลักษณะเนี่ยครัวซองที่ดี แม่แกะกิน
เหรอ กินหมดอ่ะกินซิลองกินลองชิมซิ
อืม
เหนียวเหนียว
อือหือแป้งหอม
หอมมาก
โอ้โห บอกไอ้ตอนเคยทานครัวซองไหนที่ญี่ปุ่นที่เขาบอกว่าครัวซองอร่อยแล้วเวลานี้นี่อร่อยกว่าอีก
ไม่รู้เหมือนกัน เหรอไหนฉีกมาซิฉีกมาสักคำหนึ่งซิ
อือหือ
นะ อ่ะ
อืม อร่อยไหม
อร่อยจริง
ยิ่งกัดแป้งยิ่งหอม
มันด้วยนะ
ยิ่งเคี้ยวยิ่งเคี้ยวแป้งยิ่งหอม
อร่อย พอได้พอได้ โอเคร้านนี้ผ่านนะยูนิเซ็กซ์จำไว้นะริมถนน Champs-Élysées อ
อยู่หน้าร้านนี่
ยู่หน้าร้านอะไรก็ไม่รู้ แต่อยู่เนี่ยยูนิเซ็กซ์นี่แหละ อร่อยอร่อยอร่อย
ต้องมาเลย
เดี๋ยวลองชิมโกโก้สิ เดี๋ยวก่อนชิมได้แต่ฟองยังไม่ถึงโกโก้ จืดไปนิดนึงเดี๋ยวเติมน้ำตาลก่อนเดี๋ยวค่อยน้ำตาลมาละเดี๋ยวเติมน้ำตาลนะ
นี่คาราเมล
แต่คุณนายแม่คาราเมลของคุณแม่เป็นคุณนายแม่เป็นไงบ้าง
อ๋อ แต่ครัวซองนะ นี่เมนูนี้เบียร์สั่งให้
ใช่
แม่ไม่รู้จักหรอกเ
ลาเต้คาราเมล
อ็กเปรสโซ่ไม่ใช่หรอลาเต้
ไม่ใช่ อันนี้คือลาเต้คาราเมล
ลาเต้คาราเมลดูดิครีม
ครีมเป็นครีมครีมมาครึ่งแก้วแล้วนะดูสิครีมก็ไปครึ่งแก้วจริงๆนะ อร่อยไหม
อร่อยมาก นี่
นี่ และใครที่บอกว่ามากินริมถนนเนี้ยหนาวหรือเปล่านะ ไม่ต้องกลัวหนาวเลยเพราะว่าตอนนี้เขามีฮีเตอร์อยู่ข้างบนเห็นป่ะ อันนี้คือฮีเตอร์ส่องความร้อนลงมาบนตัว Beerusan เนี่ยโคตรจะร้อนเลยตอนนี้คือตรงนี้นั่งไม่มีกระจกนะเนี่ยไม่มีกระจกคือตรงนี้
แต่คุณนายแม่มีกระจกกั้น
แต่ว่าโคตรร้อนเลยตอนนี้ ร้อนมากๆนี่อันนี้เติมน้ำตาลเรียบร้อยแล้วนะครับ เติมน้ำตาลแล้วใช้ได้เลยอ่ะรสชาติกำลังดีเลยอ่ะ เนี่ยลองชิมนี้สิอ่ะคุณแม่ฉีกนี้เนี่ยสิ ขนมปังลูกเกดเนี่ย แค่นั้นก่อน
แม่ปล่อยด้วยแม่ฉีกเอง แหมมันกรอบนอกนุ่มในจริงนะเนี่ย
ไหนลอง ชิมสินี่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 นะ กินตรงที่มีลูกเกดสิกินตรงมีลูกเกด
มีน้ำเปล่าไหมขอกินยา
มี
เบียร์หรือสอง
อร่อยใช้ได้ รสชาติดีมาก Yeah มันไม่ได้ชื่อร้านยูนิเซ็กซ์แต่มันเป็นชื่อร้านมาดิกอลนะครับนี่เห็นไหมให้เห็นเลยว่ามันถนน Champs-Élysées จริงๆเห็นไหม นี่18 ยูโรคือค่าเสียหายนี่อันนี้ก็คือถนน Champs-Élysées วันจันทร์นะครับ ตอนนี้ประมาณ 10 โมงเช้าแล้วเนี่ย ยังเงียบเหงาอยู่เลย คือเขาขี้เกียจทำงานกันหรือว่าอะไร แต่ปกติที่ยุโรปเนี่ยเขาจะเปิดสายๆนะเหมือนกัน นี่ Beerusan กับคุณนายแม่ก็เดินอยู่ที่บนถนน Champs-Élysées นะครับ
อร่อย
นี่
อร่อยมากอิ่มเลย
เดี๋ยวเพิ่งอิ่มเดี๋ยวมีอีกตอนกลางวัน โหดูตัวตึกเขาสิสวยสวย นี่ขนาดร้านขายของยังดูแกะสลักแบบว่าปราณีตสวยสดงดงาม
นี่เดี๋ยวมาถ่ายกัน
นี่
โรงแรมมาริออทที่เองถ่ายชื่อขึ้นบนเลย
นี่โรงแรมมาริออต
วิตตอง วิตตองบูบิน
นี่เจ๊คนนี้เจ๊อะไรก็ไม่รู้เจ๊ถือนกไง เนี่ยอันนี้คือโรงแรมมาริออตนะครับเขาใช้ชื่อว่า วิตตองบิลดิ้งด้วย1914แล้วดูตึกเขาสิมีทาสีทองสีทองแบบว่าโอ้โหยังกับพระราชวัง
นี่ดู
แค่ตึกนี้ก็สวยแล้วอะ แล้วดูแต่คนที่เขาแต่งตัวที่นี่สิเห็นไหมเขาแต่งกันดูแบบหรูๆทั้งนั้นเลยอะ
ก็ดูคุณนายแม่สิหรือ
ในแม่ คุณนายแม่หมวกไม่หรูเลยอ่ะ นี่อันนี้ร้าน H&M นะ แล้วก็ข้างๆก็มี
หมอแกน
ร้านเสื้อผ้ามอร์แกน มอร์แกนแมนก่อแมนแล้ว
โซลาริส
โซลาริสนี้ ร้านขายแว่นตาแล้วก็ เมียอีจอสนะครับร้าน ซาร่า ตรงนี้ก็มีร้าน Mark and Spencer นี่ Mark and Spencer ไหนเดี๋ยวเราข้ามไปดูฝั่งนู้นซิเราเห็นตึกหลุยแล้วล่ะคือตึกนู้นเอง นี่เราข้ามถนนชองนะครับเราก็จะเห็น
ถูกชัย
เห็นประตูชัยนี่เลยแม่ นี่เลยเราจะเห็นประตูชัยอยู่ตรงนี้เลยตรงกลางถนน Champs-Élysées นะครับถัดมาตรงนี้เองคือร้านหลุยอยู่ตรงนี้นี่อยู่ใกล้มากๆเลย
เอ๊ะเอ๊ะ
นี่เลยร้าน LV นะครับ หรือวิตตองที่ใครๆมาเขาก็ต้องมาซื้อกัน
ปกติจะคิวยาวนี้ไม่มีคิวอ่ะ
วันนี้มันเพิ่งเปิดไง มันเพิ่งจะประมาณ 10:30 เองมั้งน่าจะเพิ่งเปิด อันนี้คุณนายแม่ คุณนายแม่เดินไปไหนอ่ะ คุณนายแม่เดินเข้าร้านหลุยไปแล้ว นี่ร้านหลุย Beerusan กับคุณนายแม่ก็ออกมาจากร้านหลุยเลยครับนี่ข้างหลังคือร้านหลุยใช่ไหมนี่ เมื่อกี้เข้าไปข้างในนะคุณนายแม่เจอกระเป๋าใบละ 22,500 ยูโรนะครับก็คือดีเป็นเงินไทยนะประมาณว่า 950,000 ใบละ 950,000 บาทโอ้โห แม่เจ้าลมจะจับใส่
คุณนายแม่รูปแล้วรูปอีก
มันเป็นหนังจระเข้นะแล้วก็เป็นแบบเหลี่ยมๆแต่ว่ามันก็สวยอะสวยจริงๆคุณแม่ก็อยากได้ด้วยความที่บุหรี่จี้รังไข่นะแต่ว่าไม่ใช่ถูกบุหรี่จี้รังไข่นะคือแพงแบบว่าสวยบุหรี่จี้รังไข่แต่แพงมาก
บุหรี่จี้มดลูก
มันลูกฝ่อหมดแล้วเนี่ย
บังเอิญมดลูกฝ่อมาแล้วเลยตัดใจได้
อ่ะปา
ดีถ้า spark นะเสร็จไปนี่ ถ้ามดลูก spark อาร์
เราไปเที่ยวที่อื่นบ้างไปดูโมนาลิซากันบ้างอ่ะ